สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda สอง นะครับ ปี ห้าห้า นะครับ หรือโมเดล สองพันสิบสอง นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ Spirit สีสันโดยรวมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางๆนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สีสวยนะครับ รถติดเดิมนะครับ ภายในสวยๆนะครับ เบาะสะอาดนะครับ คอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าว จอสองดินนะครับ จอ Android นะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ภายในสวยๆนะครับ สะอาด น่าใช้ เครื่องให้ฟังนะครับ กุญแจครบสองดอกนะครับ แอร์หนาวๆนะครับ เครื่องเสียงมีฟังนะครับ ท้ายเดิมนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่เคยชนนะครับ สวยๆนะครับ แผงประตูสวยนะครับ Book service อยู่ครบนะครับ ภาษีหกแปดนะครับ Book service อยู่ครบนะครับ อืมดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ สวยๆนะครับเดิมๆ ฝากระโปรงอะไรเดิมหมดนะครับ ตามาสด้ายังอยู่นะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ ระบบไฟออกครบทุกจุดนะครับ ไฟต่ำไฟตัดหมอก ไฟสูงไฟเลี้ยวออกครบหมดนะครับ ไฟเบรกไฟถอย รถเดิมๆนะครับ ไม่มีชนนะครับ กระจกพับได้นะครับ กระจกลงครบทั้งสี่บานนะครับ ขึ้นลงครบทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์เปลี่ยน smooth นะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางสวยๆ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด แฟรงค์นะครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับ ต่างจังหวัด ส่งได้นะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือจะแอด ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง เก้า หก สี่ ห้า สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ